เพื่อนๆถามมานะครับว่าน้อยๆส่งไหมนะครับ น้อยๆนะครับ ส่งไหมนะครับ ส่งนะครับ เพื่อนๆบอกว่าขอ ห้าสิบ เหรียญเนี่ยติจะส่งไหมส่งนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับติส่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละนะครับห้าอ่ะเหรียญละสิบบาทถ้าพูดผิด <laughs> รับซื้อห้าบาทจนเพลินโอเคครับ ก็คือนะครับซื้อมาห้าบาทก็จริงนะครับ แต่ก็ขายออกสิบบาทนะครับ ถึงบางเหรียญจะเบี้ยวๆไปบ้างนะครับ องศาไม่ตรงไปบ้างลูกค้าก็ไม่ถือกันเลยนะครับ ลูกค้าว่าเนี่ยเบี้ยวใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงหน่อยก็ดีเบี้ยวหน่อยก็ได้นะครับ เหรียญละนะครับสิบบาทนะครับ เพื่อนๆสั่งมาทั้งหมดหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับสี่นะครับห้าสิบนะครับ สั่งมาห้าสิบเหรียญนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่นงเยานะครับจากนะครับ บ้านผ้าเสิร์ชใช่ไหมอ่าดอยหางนะครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับอ่าโอเค ส่งกันเลยนะครับ เพื่อนเหรียญละสิบบาทนะครับห้าสิบเหรียญก็ห้าร้อยบาทนะครับอ่าแบบนี้กันเลยนะครับ